กำลังเล่นว่าวกับเฟิร์น นี่ว่าวของฟิลอยู่ข้างบนนี้ โอ้โห สีชมพูของเฟิร์น สีออกเขียวๆของฟิลนี่กำลังเดินไปหาฟิล พอแล้วไม่ต้องเดินไปแล้วสิ ยืนเฉยๆก็ได้แล้ว มันติดลมแล้ว นี่ เฟิร์นกับฟิล
แต่ฝึกก็ม้วนเข้ามาแล้วไง
ฟิลไม่ต้องเดินแล้วลูก ก็มันถ้ามันติดลมแล้วเราไม่ต้องเดินแล้วครับ เฟิร์นก็ไม่เคยเล่นว่าวเหมือนกัน
ก็อยากเดิน
เป็นไงลูก ติดลมยัง
เนี่ยพ่ออยากให้เครื่องบินเจ็ตแซงอ่ะ
อ่า นี่ฟิล
โหนี่พี่เฟิร์นผมฟิวแซงแล้วนะว้าว
ดูหลังด้วยนะ
หัวหน่อย
นี่ว่าวของฟิล
ไป
โอ้โห
เก็บตัว
อยู่ตรงนู้น พี่เฟิร์น เฟิร์สก็ขี่จักรยานอยู่
เฮ้ยไปว้าว
พอแล้วไม่ต้องเดินแล้วลูก
อยากเดินให้มันแซง
พอแล้วเดี๋ยวล้มนะ ด้านหลังเป็นร่องนะ
รู้แล้ว
ยืนเฉยๆมันก็ติด โอเค ชูสองนิ้วดิ สนุกไหมครับ
เฮ้เฮ้เฮ้